Drama ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยผ่านมาเนาะพี่จะทราบมาว่าหนูมีมุมของหนูที่อยากจะพูด
เพชรเดินผ่านคนแล้วคนบอกอ๋ออีเด็กคนนี้ไงที่เนรคุณน่ะ หนูจะไปทำงาน แล้วนางจะขี้หึงมากแล้ววันนั้นนางว่างนางแบบขอไปด้วยได้ไหมไม่ต้องไปก็ได้นอนอยู่บ้านพักผ่อนไปละวันหยุดอะไรเงี้ยเออถ้าไม่ให้ไปก็ไม่ต้องมีหรอกแฟนอะไรอย่างเงี้ยลองไปอันนี้ไหมคิดกันหน่อยไหมว่าที่เป็นอยู่มันมันเป็นยังไงมันดีไหมอะไรเงี้ย
หมายความว่าอะไร
แยกกัน
ฮะ
ก็เป็นเรื่องที่หนูกำลังลังเลอยู่ว่ายังไงอะไรเพราะหนูก็สงสารเขาไม่สงสารแล้วก็ระยะเวลามันสั้นมากๆอะไรเงี้ยเขาคือเด็กขายปืนของประชาชนแล้วเราจะไปทำให้เด็กขายปืนของประชาชนเสียใจหรออะไรเงี้ย Let's talk ค่ะ
Let's talk ค่ะ สวัสดีค่ะน้ำเพชร
สวัสดีค่ะพี่ชา
ตายแล้ว
Oh my god
ดาราสาวสุดๆไปเลยนะคะ
<laughs>
ตอนนี้หนูอยู่หมู่บ้านดาราใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ทำไมย้ายไปอยู่ที่นั่นวะ
โดนชวนมานั่นแหละ
โดนจดหมายชวนเหรอ
จริงๆเขาไม่ได้ชวนหนูว่าชวนตัวเองมาใช่หนูมาเล่นเกมบ้านพี่ตูนยันตีห้าทุกวันพี่ตูนมึงก็มาอยู่บ้านนี้เลยเนี่ยมันกำลังว่างอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้าหนูคือพี่นาราอยู่แล้วชีไม่อยู่แล้วไง
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อืมก็ก็ก็เลยมาติดต่อแล้วก็อยู่
ตอนนี้ทำกี่อาชีพ
อินฟูนักแสดง
อืม
โจร
เป็นโจรด้วยเหรอ
ปล้น
ปล้นไข่
ปล้นลูกค้า
อ๋อ
ก็เป็นเป็นทุกอย่างค่ะที่ที่เป็นได้นะแต่ถ้าก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นเยอะกว่านี้
เป็นเยอะกว่านี้ก็เป็นอะไรบ้าง
ใช่เป็นพิธีกร
อือฮึ
เป็นสาวเสิร์ฟ
ก่อนหน้านางงามใช่ไหม
ใช่
ทำเด็กเสิร์ฟร้านนมด้วย
ใช่
แล้วมีอะไรอีก
ทำอะไรแจกใบปลิว แล้วก็ทำทำงานตามอีเวนท์ที่เป็นแบบว่าไปถือโชว์ product เขาอีเวนต์เออคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเหล้าที่ต้องไปโชว์อะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วจับพลัดจับผลูยังไงถึงมาประกวดนางงาม
ตอนมหาลัยชอบเดินแบบ ให้กับคณะแฟชั่นตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีสี่ชอบเดินเป็นคนชอบเดินแบบมากชอบดู Victoria's Secret
อือฮึ
จนเพื่อนกระเทยแบบว่าเฮ้ยชอบเดินขนาดนี้ไม่ไปเป็นนางงามวะ เรา
อยากอยากจะเดินให้ได้ขนาดนี้ทำไมไม่ลองเป็นนางงามดู
ใช่ ก็เลยลองไปสมัครดู
อือฮึ
อืมเขตเขายังว่างอยู่ตอนนั้นสมัครลงกรุงเทพที่แรกก็ได้
อ่าฮะ
top ยี่สิบของจังหวัดมามีห้าสิบเขตได้ได้ที่ยี่สิบนั่นแหละค่ะ
อืม พอ พูดถึงเรื่องนี้
อ่ะขอเปลี่ยนท่านั่ง
<laughs> อ่า Drama ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยผ่านมาเนาะของหนูก็คือ Drama เรื่องนี้ อันนี้ขอโทษนะพี่จะทราบมาว่าหนูมีมุมของหนูที่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อ่ะเล่าก่อนว่าตอนนั้นเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เหตุการณ์เกิดจากหนูไปออดิชั่นมิสขี้เมาเวทีพี่เอ็มพี่เอื้อ
อือหือ
ด้วยความที่เราอะเป็นคนทำอะไรแล้วเราสุดจริงๆเราอยากจะให้เขาเห็นว่า
อืม
เรามีความสามารถจริงๆเราก็เลย
อืม
represent ไปในเรื่องของ อยากให้ลบภาพจำน้ำเพชรที่ตลกแล้วลองมาโฟกัสน้ำเพชรที่เป็นนางงาม beauty queen ได้คือด้วยความที่หนูไม่เคยมี moment แบบรับมงกับเขาเลยหนูแค่อยากมีมงในเวทีเนี้ยแล้วเป็นเวทีแบบบ้านขี้เมาเป็นเวทีที่เรา
อืม
enjoy อยู่แล้วอะ
จอยจอยจอย
เราอยากจะเป็นลูกสาวอยากจะเป็นที่หนึ่งบ้านนี้แต่สุดท้ายก็คือด้วยความตื่นเต้นผนวกกับศัพท์ที่จะพูดมันมันตื่นเต้นนะมันไม่รู้จะพูดอะไรออกมาให้ได้ทั้งหมดในใจเราตอนนั้น
อืมอืม
บางคำมันก็ขาดขาดเกินเกินไป
อืม
เลยทำให้คนเข้าใจว่าอยากจะไปลบภาพจำเวทีเก่า
อืม
เพราะเราไม่ภูมิใจในสิ่งนั้น
อืมแต่จริงๆความหมายหนูก็คือ
อยากจะลบภาพจำตัวเองที่ตลกตลกออกไปให้คนได้จำน้ำเพชรที่ เป็นได้หลายๆอย่างที่ไม่ใช่แค่คนตลกคนหนึ่ง
อืมอืม อืมอืม
เพราะบางทีมันก็แอบที่ที่ร้องไห้ตอนนั้นเพราะมันแอบรู้สึก นอยตรงที่ว่าเราทำอะไรคนก็จะมองว่าตลกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มองว่าเป็นเรื่องเล่นไปหมดทั้งที่บางทีเราก็จริงจังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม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  ตอนนั้นมันผลกระทบมันยังไงกับเราบ้าง
เพชรกลายเป็น panic คนไปช่วงหนึ่งแบบกลัวคนเขาจะเดินมาด่ากลัวคนเขาจะเดินมาว่าเราเพราะว่าเพชรเดินผ่านคนแล้วคนบอกอ๋ออีเด็กคนนี้ไงที่เนรคุณน่ะอีเด็กคนนี้
ที่จริงจังเขาพูดเขาพูดอย่างนี้ต่อหน้าเราเลยเหรอหรือแบบให้เราให้เราได้ยินเลย
เขาพูดเดินผ่านเขาไม่คิดว่าเราจะได้ยินแต่เราดันได้ยิน
เขาคิดว่าเราจะไม่ได้ยินจริงๆเหรออืม
เป็นอย่างนี้ตลอดเลยพี่ช่า
ตลอดด้วยเหรอ
ตลอดเขาคิดว่าเราจะ
ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งใช่ปะ
ไม่ใช่หนึ่งเป็น สิบ ถึงยี่สิบถึง คือไม่ได้นับอะมันมันเยอะมาก หนูไม่เคยพูดเลยที่ผ่านมาเพราะว่าไม่กล้ากลัว
อือฮึ
แล้วก็ยังไม่พร้อมมันมันส่งผลต่อสภาพจิตใจเยอะอยู่เพราะว่า เราไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะแม่บางทีเราก็อยากจะบอกว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราไม่ได้คิดแบบนั้นเราไม่ได้จะทำแบบนั้น
ทำไมหนูไม่พูด
กลัวพูดไปแล้วมันไม่ได้อะไรอ่ะกลัวแล้วเราเป็นเด็ก
อือฮึอือ
พูดไปใครก็ไม่น่าจะฟังเราอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึอือฮึ
อืมก็เลยอยู่เงียบๆดีกว่าแล้วก็ สิ่งสำคัญของหนูคือเรื่องงานหนูมาอยู่ตรงนี้ได้มีเงินขึ้นมีอะไรให้ครอบครัวมากขึ้นเพราะว่าหนูได้เงินจากการทำงานหนูกลัวว่าถ้าหนูพูดไปจะเป็นผลกระทบต่องานลูกค้าจะไม่เข้าหรือว่าคนจะ
อืม
เห็นว่าหนูแบบแก่แดดขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยกับการที่เรามาพูดก็เลยอยู่นิ่งๆดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายเรารู้ตัวดีว่าเราเป็นใครเราต้องการจะทำอะไรอะไรเงี้ย
อืม อืมแต่พี่ก็คิดว่าการ defend ตัวเองก็ก็ก็สามารถทำได้นะถ้าเกิดว่าหนูรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะอ่ะถ้าให้ให้พี่พูดสรุปก็คือว่าสิ่งที่หนูพูดบนเวทีอ่ะมันไม่ได้บอกว่า
อืม
ต้องการจะที่จะลืมเวทีเก่าของเราหรือว่าไม่ได้อยากให้จะลบล้างภาพเวทีเก่าของเราแต่ว่าเราแค่บอกว่าเฮ้ยอยากให้คนน่ะรู้ว่าเราทำอะไรได้มากกว่านั้นอ่าเราไม่ได้แค่มีแค่ตลกนะเราสามารถแบบใส่สวยก็ได้ใส่นางงามก็ได้อะไรก็ได้
ไม่ไม่เคยคิด อืม ใช่
ประมาณนั้นแต่ว่าด้วยความตื่นเต้นตรงนั้นแหละ
ตื่นเต้น
ข้อมูลมันอาจจะออกไปแต่จริงๆมันก็ตัดมาแค่บางส่วนอะเนาะ
อันอันนั้นก็แอบนอยด้วยใช่หลายๆคนก็เชื่อ
เออ อืม
เชื่อในวิดีโอบางส่วนมากกว่าที่จะรู้จักเพชรตัวจริงๆ
อืมอืม
เพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆคนหรือแฟนคลับหลายๆคนที่ยังอยู่กับเพชรตอนเนี้ยเพราะเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วเราเป็นยังไง
อืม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 
คือที่ผ่านมาเพชรไม่เคยคิดไม่ดีกับใครเลยแบบว่าเพชรพยายามมอบเสียงหัวเราะมอบความตลกให้ทุกคนอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ในถึงบทที่แบบว่าเราต้องการจะซีเรียสบ้างทำไมถึงมองว่า เราไปคิดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วในคลิปนั้นมันก็คือมันมันสั้นมากๆอ่ะ
ใช่ มันสั้นมากแต่จริงๆก็อยากให้น้ำเพชรรู้ว่าจริงๆแล้วเราพูดด้วย เหตุผลอะไร
อืม
เออจริงๆวันนี้ออกมาพูดก็ดีเหมือนกันเพราะว่าคนมันก็จะได้เข้าใจส่วนตัวพี่ตอนตอนดูคลิปไปพี่ก็พี่ก็ไม่พี่เข้าใจเหมือนที่หนูพูดเข้าใจปะก็คือมันก็แค่บอกว่าแบบหนูแบบอยากจะลบภาพที่คนเข้าใจหนูแต่ก่อนมาอะไรเงี้ยคือตอนนั้นหนูอยากจะบอกคนว่าหนูทำอะไรได้อีกเยอะเออคือสารมันมีแค่นี้
อืม อืม อืมแค่นี้เลย
มันสารมันมีแค่นี้เออแต่มันก็ตีความไปหลายอย่างด้วยไง
อ๋อ
อืมตอนนั้นที่มันเจอเรื่องที่คนแบบ มาพูดให้เราฟังหรือว่าอะไรเงี้ยเรามีวิธีการฮิว ใจตัวเองหรือว่ากลับทำทำอะไรกับตัวเองได้บ้าง
เพชรเก็บตัวเลย แต่ว่ามีคนหนึ่งแบบเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาเลยอะ
ใคร
ป้าตือ
เยตือทำไม
เพชรออกมาออกมาเจอแม่เราต้องคุยกันเราต้องอยู่ด้วยกันห้ามอยู่คนเดียว
อืม
ห้ามไปอ่านอะไรเด็ดขาด
อือฮึ
ป้าตือทำเพชรแบบร้องไห้เลยเพราะว่าเขาน่ารักมากแล้วเขาไม่ได้น่ารักคนเดียวเขาให้พี่มิกพี่ปิงพี่เอมออกมาทุกคน
อือฮึ
มานั่งกันกินข้าวแล้วก็แบบไม่ต้องไปร้องไห้ไม่ต้องไปซีเรียสปล่อยไป
อือฮึ
มันเกิดขึ้นแล้วคือคือมันเกิดไปแล้ว
อือฮึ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 
อืม คือเขาอยู่ข้างๆเราอ่ะ
น่ะป้าตือ อือฮึ
อืม
จริงๆนะคะ ป้าตือเนี่ยก็เป็นอีกคนที่อยากจะเชิญมาออกเหมือนกันเพราะภาพลักษณ์ใน ทีวีเนี่ยกับตัวจริงของป้าตือเนี่ยต่างกันลิบลับเลยเนาะ
เออ
ใช่บางคนอาจจะเห็นป้าตือแบบตาม commentator ต่างๆหรือว่าอะไรก็ดูแบบ ค่อนข้างนิดนึงของเขาอะเนาะสไตล์เขาเออมีความของเขาอะไรเงี้ยแต่ตัวจริงป้าตืออะบอกเลยนะคะว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักน่ารักมากน่ารักมากพี่เคยทำงานกับป้าตือหลายรอบแล้วก็แบบว่า
เออเขาจะมีความ มาก
เขาเหมือน เหมือนคนแก่ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอ่ะเออ feel นั้นเหมือนเด็กใช่เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกรอบนึงอะไรเงี้ยแล้วพ่อเขาทำอะไรใหม่ๆเขาก็จะตื่นเต้นอะไรของเขานะคะเพราะจ่ริงๆพูดมันเข้าประเด็นนี้พอดีเลยว่ามันก็คือแบบไม่ได้อยากให้
เหมือนเด็ก ใช ใช
คนเสพสื่อเนาะมันมองแค่มุมที่แบบว่าข่าวตัดมาหรือว่าคนพูดถึงตัดมาเพราะบางทีมันเป็นแค่บางส่วนของเขา
อืม อืม ใช่
เออ
ทุกอย่างมันสร้างได้หมดเลยทุกคนแบบ
ใช่
ภาพขึ้นมาจะสร้างให้ดีหรือไม่ดีทำได้หมด
ถูกนะแต่จริงๆแล้วแบบอันนั้นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งอะแต่น้ำเพชรก็มีมุมของตัวเองมากกว่านั้นเช่นเดียวกับป้าตือที่นางก็มีมุมขายจิ้นทอดอะไรจิ้นทอดอะไรของนางมากกว่านั้นเออก็แบบอันอันนี้ต้องแบบเรื่องเสพสื่อเนาะ
ใช่ อืม อืม
คิดไหมว่าแบบเวลาเพียงแบบแค่สิบสิบวิป่าวะคลิปนั้นอะมันก็เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนเหมือนกันเนาะ
เปลี่ยน ก็จริงๆขอบขอบคุณคนที่เข้าใจ
อือ
ต้องขอบคุณพวกเขาเลยเพราะว่าวันนั้นคน กลับมาฟอลเพชรเพิ่มอีกแบบเกือบแสนคนอะ
อือ
จากเหตุการณ์เนี้ย
อือ
ต้องขอบคุณคนที่เข้าใจเพชรด้วยอืมเพราะว่า
อืม
มันมันเราเจ็บช้ำแล้วอะกับแบบว่า สิ่งที่เราได้พูดไปแล้วคนไม่เข้าใจแล้วเกลียดเราด่าเราเหมือนแบบทำผิดมากๆอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกเสียใจไปแล้วแต่พวกคนเหล่านี้ที่ยังรักเราให้กำลังใจเราอ่ะเขาก็ทำให้หนูมีแรง ที่จะพุชสู้ต่อกับชีวิตอืม
อืม เกิดมากูไม่เคยเจอเลยอีดอก เดินเดินไปแล้วมีคนบอกด่าเราเนรคุณ
มัน
มันคือที่สุดเหมือนกันนะ
มันเป็นอะไรที่แย่มากแม่มันแบบ
มันแบบ
แล้วหนูเดินไปกับแม่หนูแล้วแม่หนูได้ยินอ่ะคืออะไรก็ได้แบบหนูไม่อยากจะทำร้ายจิตใจแม่หนูเลยเพราะว่า
อืม
อะไรก็ได้ด่าหนูได้หมดอ่ะ
อืม
หนูรับได้อ่ะ
อืม
แต่หนูไม่ได้อยากให้แม่มารู้มุมที่แย่ หรือแบบเรื่องราวไม่ดีอะไร
เวลามี Drama เข้ามีงานเข้ามีงานเข้าเราอะเนาะเออมีงานเข้าเราอะเราก็รู้สึกว่าแบบเราไม่ค่อยอยากให้ครอบครัวรู้อะ
งานค่ะเออ อืม
หรือว่าคนที่รักเราหรือเป็นเป็นห่วงเรารู้อะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอาเหอะเรารับมือได้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยแต่หนูก็ถือว่าเก่งมากที่แบบผ่านเรื่องนี้ไปได้เพราะว่า
อืม
มันใหญ่อะเออมันเรามันหนักอะแล้วมันถึงถึงขั้นพูดพูดกันต่อหน้านึกออกปะพี่รู้สึกว่า แอบรุนแรงไปว่ะ
อืม
อืมมันจะมีอีก Drama หนึ่งหลังจากนั้นอืมก็คือเป็น
อืม
Drama อีกเวทีหนึ่งละ Miss
Miss Fabulous
Fab Fabulous Miss Fabulous นะที่ มีคนออกมา Drama เรื่องค้านกับผลคะแนนอะไรเงี้ยอ่ะตอนนั้นเป็นไงมันรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ถ้าถามความรู้สึกในเรื่องของของเรื่อง Drama เหรอ หนูไม่รู้หนูทำเต็มที่แล้วอะ
อืม
คือพอทำเต็มที่มันไม่ได้มีอะไรเสียดาย มันจะได้ที่หนึ่งที่โหลหรือที่อะไร พอมันเต็มที่มันชนะใจตัวเอง มันก็คือย้อนกลับไปคำพูดที่ว่าหนูไม่ได้แค่ตลกเป็นอย่างเดียวนะ
อืมอืมอืม
หนูเป็น beauty queen ได้นะ หนูเดินได้ หนูตอบคำถามได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ต่อให้จะตอบไม่ได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็เต็มที่แหละ
อืม
ซึ่งตอนนั้นอะหนูแบบ เหนือ Drama ไปแล้วว่าหนู happy ของหนูไปแล้วถ้าตรงนั้นบนเวทีอะคือเสียใจไหมเสียใจ เพราะว่าคิดมาตลอดว่าเป็นเราเราพยายามอุดรอยรั่วพยายามแบบอ่ะคะแนนแคมเปญต้องที่หนึ่งอะได้แล้ว
อืมอืม
คะแนน TikTok ยอดขายที่หนึ่งอะได้แล้วโหวตใน มิสเตอร์ Fox ที่หนึ่งได้แล้วคะแนนเออเดินใดๆก็พยายามทำให้เต็มที่
อืม
ก็พยายามทำให้ที่หนึ่งทุกอย่าง
อ่าฮะแต่ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วไม่เสียใจ
ก็อย่างที่หนูบอกว่าก็เสียใจแค่หน้างานที่เราแบบว่านิดหน่อยที่เราไม่ได้ช็อกโกแลตไปนิดนึง
ใช่ ช็อกโกแลตซีด
ช็อกโกแลตซีใส่เราไปนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรสุดท้ายก็ทำเต็มที่แล้ว
เออ เต็มที่อืม
นะฮะ Drama ทั้งหมดเลยตั้งแต่มาเนี่ยมีอะไรอยากบอกอยากบอกกับกับตัวเองหรืออยากบอกกับคนที่อยู่รอบข้างเราไหม
ขอบคุณตัวเองก่อน
เออ
ขอบคุณที่ เหมือนแมวเก้าชีวิต เอาตัวเองออกมาได้เอาตัวเอง ออกมาจาก Drama นั้นได้อะเพราะว่า ในวันนั้นมันก็เกือบจะไม่รอดแล้วอะไรเงี้ยมันเกือบจะแย่มากๆอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่าจะทำยังไงเนาะถึงจะหลุดออกมาได้จากตรงนั้น
อืม อืมอืม
แล้วหนูเสียความตลกของตัวเองเสียตัวตน
อืมอืมอืม
ในด้าน happy ไปเลยแบบไปเลยอะ
ช่วงหนึ่งเหรอ
ช่วงหนึ่งจนตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้มาร้อยเปอร์เซ็นต์
หรอ
แต่ก็พยายามพยายามที่สุดพยายามดึงอีน้ำเพชรคนเก่าที่แม่งโคตรตลกโคตร enjoy โคตร
อืม
energy เยอะกลับมา
อืมอืม
ซึ่งตอนนี้กลับมาได้แค่ท่าเต้น แค่เต้นกลับมาแล้วเหลือแค่มุกใดๆพยายามดึง
เชี่ย Drama Drama หนึ่งมัน
ทำลายทำลายทำลายล้างสูงมาก
มันทำมันเปลี่ยน มันทำลายล้างแล้วมันทำลายล้างคนได้สูงขนาดนี้เลยใช่ปะ
สูงสูงเลยอะยอมรับเลย
อืม
ขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณคนรอบข้าง
อืม
ทั้งพี่ๆในวงการทุกคนครอบครัว หรือแม้กระทั่งแฟนอืม
อืม
ก็ ให้ให้ทำให้หนูดีขึ้นมากๆเลยอะ
อืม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 
อืมคือเขาอยู่ข้างๆเขาแบบทำให้เห็นว่าเขาอยู่ข้างๆจริงๆไม่ใช่แค่พูดอะ
อืมอืม
พี่ๆมาหาทุกวัน
อืม
พาไปทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมคืออันนั้นแหละเขาอยู่รอบข้างแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ที่อยู่รอบข้างหนูอะไรเงี้ย
อืมอืม
support ทางโซเชียลบางทีก็คนมาด่าหนูว่าช่วยด่ากลับให้อะไรเงี้ยเออคือเราไม่ต้องด่าเอง
อืม อืม
เออแต่เราก็ไม่ด่าอยู่แล้วเพราะว่ายิ่งด่าก็ยิ่งเพิ่มดราม่าเลย
อืม เออถูกถูก
อยู่เฉยๆดีที่สุดอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจในตัวหนูก็อยากให้ลองรู้จักหนูก่อนเพราะว่า หนูก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่ ที่สู้ชีวิตที่เป็นพี่สาวคนโตของบ้านที่ทำงานหนัก
อืม
ที่ มีความสนุกสนานของชีวิตวัยรุ่น
อืม
ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้เลยแค่อยากจะบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้อยากเป็นนางงามแค่นั้น
อืม อืม
แค่อยากชนะ
อืม
อยากมีโมเมนต์เป็นที่หนึ่ง
อืมอืมอืม
อืม
เท่านั้น
เท่านั้น
อืม
ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลย
อืมอืม
และสำหรับผู้ใหญ่ทุกคนเพชรรักทุกคนที่ผ่านมาไม่เคย ไม่เคยเกลียดไม่เคย คิดไม่ดีเลยอ่ะเลยอ่ะ
อืม
อืม
จนจุดเศร้าน่ะแล้วมองตรงนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะ แม่ชี
และชุดก็คือเหมือนว่ามาคุยกับแม่ชี
ชุด
หนึ่ง
เปลี่ยน feel มั่งอีดอกมาคุยเรื่องความรักกันบ้างนะคะอ่า ล่าสุดนะคะกับคนกับคนล่าสุดของเรา
เออ ค่ะ
นะก็ได้เห็นความแบบหวานออกสื่อหวานอะไรกับคุณอาไทยนะคะ
อืม
ส่วนคนนี้เป็นพบเจอกันได้ยังไงอะ
พบเจอเหรอครั้งแรกเลยคือบริษัทฮาชีทำงานอยู่ในนั้นเป็น เล่นตลกกันแล้วก็เชิญหนูไปอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วชีก็ไม่เล่นอะไรเลยตอนที่หนูไปออก
ทำไมอ่ะ
ชีเขิน
สิเขิน
ผู้ชายเขิน
อืมก็ใช่เขินเรา
อืม
อืม
ก็หลังจากนั้นถ่ายรูปเสร็จก็ไม่ได้อะไรหนูก็ทำช่อง YouTube ของหนูเนาะชีก็ชอบมาช่วยแชร์แบบอุ้ยคลิปลงแล้วนะคะไปดูกันแปะลิงก์ให้อะไรเงี้ยก็ช่วยแบบทำงาน
อ่า อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็เห็นเป็นน้องชายตอนนั้นคือน้องชายเลยจนจับพลัดจับผลูได้เล่นละครด้วยกัน
อือฮึ
คือเล่นด้วยกันคือเป็นการวางบทไว้นานแล้วพี่พิมมาดาพี่พี่พิมซาซา
อือฮึ
เขาเป็นผู้จัดแล้วเขาก็วางบทไว้ให้แล้ว แล้วก็ได้เล่นด้วยกันจนมันเจอกันในกองบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เกิดเป็นความรัก
อือฮึอือฮึอือฮึ
อืม ชีก็จะแบบวันนี้พี่ไปยังไงครับผมไปรับไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะดูแบบเหมือนตัวติดจุกกันตลอดเวลาแบบของจริงอ่ะก็อย่างที่คุณหนูบอกว่าแบบมันไม่ได้ติดแค่บอกว่าติดอ่ะแต่คือติดแบบอันนี้คือมาจริงๆอ่ะเออมามาเป็นกายเนื้อ
มาเลย การ <laughs> ใช่
เออมาเป็นกายเนื้อเอออยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรนะซึ่งโอเคนะ
ชัตเตอร์ อืม อืม
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่ามันก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะความรักมันก็มีทั้งดีกันบ้างรักกันบ้างทะเลาะกันบ้าง
อือฮึ
อืมตอนนี้อยู่ในช่วงทะเลาะกันบ้าง
อืม
ใช่ ใช่
หมายถึงว่ายังไง
คือวันนี้ชีก็ก็ยังมาส่งมาอะไรนะแต่ว่า มันเป็นช่วงในการปรับความเข้าใจคือด้วยเลนส์อายุของเพชรเพชรคือจะยี่สิบเจ็ดแล้วปีนี้ส่วนอาไทก็คือยี่สิบสาม
อ่าฮะ
ห่างกันประมาณสี่ปีเนาะไอช่วงสี่ปีอะตอนเราอายุยี่สิบสามแล้วเขาเราก็เป็นแบบเขาก็คือจะมีความงอแงจะมีความขี้หึง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไปไหนทำอะไรจิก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 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเรายี่สิบเจ็ดแล้วเราจะมีความแบบ ชิลละปล่อยจอยนิ่งละ
นิ่งละ อ่าฮะ
เราไม่อะไรมากลองลองลองไปอันนี้ไหมคิดกันหน่อยไหมว่าที่เป็นอยู่มันมันเป็นยังไงมันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
หมายความว่าอะไร
แยกกัน
ตอนเนี้ยนะ
อืม แต่มันเป็นเป็นเรื่องราวที่ดีนะมันไม่ใช่แบบไม่ดีนะ
อ่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
มันเป็นการผ่านการคุยกันแล้วแล้วก็ชีก็ตามดูแลเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่แค่ตัวเราเรากำลังบอกว่าความรักมันไม่ใช่แค่อยากไปก็ไปอยากมาก็มานะเว้ยคือในณขณะที่เราจะยี่สิบเจ็ดเรามองอนาคตแล้วนะเราต้องมีครอบครัวในเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้กดดันตัวเองนะแต่แค่ถ้าอะไรที่มันยังไม่ใช่อ่ะ
อ่า อืม อืม
มันก็ไม่ควรจะไปเสียเวลาไหมอะไรเงี้ย
อืม
อืมซึ่งตัวนางอะนางก็รู้อยู่แล้วว่าอ่ะพูดตรงๆเข้าเรื่องในเรื่องของการทะเลาะเลยละกันก็คือ
อืม
หนูจะไปทำงาน แล้วนางจะขี้หึงมากแล้ววันนั้นนางว่างนางแบบขอไปด้วยได้ไหม เราก็มองว่าเราเพิ่งเข้าวงการเราก็แบบว่าไม่ต้องไปก็ได้นอนอยู่บ้านพักผ่อนไปละวันหยุดอะไรเงี้ยชีก็แบบเออถ้าไม่ให้ไปก็ไม่ต้องมีหรอกแฟนอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบทำไมมันใหญ่จังวะ
อืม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 
แล้วก็ขนของกลับบ้านเลยแล้วแบบ
เลยเหรอขนของกลับบ้านเลยเหรอ
ตัวนางนะ เป็นมาหลายรอบแล้วแม่
อันนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นนานยังเนี่ย
หนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว
ฮะ
จนฮิวหวีเขาก็รู้แหละว่าทะเลาะกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือด้วยความที่แบบนางก็เป็นเด็กผู้ชายเราก็ผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ยมันก็มีทะเลาะกันบ้างลิ้นกับฟันอะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งที่ทะเลาะมันจะเป็นซีนใหญ่ตลอดเลยมันจะต้องมีการนั่งแกร็บมีการขนของ
อ่า
อะไรอย่างนี้ซึ่งตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่าถ้าอย่างเงี้ยไม่ไหวมันเหนื่อยมันต้องขนของต้องอะไรทำไมแบบมันคุยกันได้ทำไมไม่คุยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ก็คุยกันก่อน
ใช่อันนี้จะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นเลยนะ
อือฮึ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 
อืมคือช่วงเพชรยี่สิบสามเพชรก็ขนของอย่างเงี้ยแหละกับแฟนเก่าแฟนเก่าก็เป็นก็ผัดกันขน
อ่าฮะ
แต่ช่วงเนี้ยเราเรารู้สึกว่าเราหยุดขนละ
อ่าฮะ
แต่แฟนเรายังไม่หยุด
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่
ก็เลยอยู่ในช่วงที่ห่างกัน
ห่างกันไปทบทวนดู
แต่ว่ายังไม่เลิก
อันจริงๆคือบอกเลิก กันไปแล้ว อืม
แล้วเหรอ
บอกเลิกกันไปแล้ว
เมื่อไหร่
เมื่อวันนั้นเลย อืม
แล้วมัน
คือผู้หญิงทุกคนมีแฟนไม่ได้ไม่ได้อยากเลิกกันหรอกแม่มัน
อืม
มันก็อยากจะคบใครสักคนไปนานๆแต่สุดท้ายแล้ว ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่รู้จะฝืนไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่หนูกำลังลังเลอยู่ว่ายังไงอะไรเพราะหนูก็สงสารเขาไม่สงสารแล้วก็ระยะเวลามันสั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ย
กี่เดือนแล้วนะ
เพิ่งครบรอบหนึ่งปีที่รู้จักกันแต่ที่เขาขอเป็นแฟนคือตุลา
อือฮึ
มันมันเร็วไปมากๆสำหรับหนูแล้วหนูรู้สึกว่าเขาคือ เด็กของประชาชนคือเด็กขายปืนของประชาชนแล้วเราจะไปทำให้เด็กขายปืนของประชาชนเสียใจหรออะไรเงี้ยคือหนูคิดไปถึงขั้นนั้นเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ พี่ว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่า
มันมัน
รักกันหนึ่งแมตช์ใช่ป่ะแล้วพอมันรู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้ปุ๊บอะพอว่ามันต้องแยกกันไปปุ๊บเนี่ย มันหนูไม่ต้องไปพะวงว่าแฟนคลับเขาหรืออะไรเขาจะมาแบบว่า Drama ใส่หรือว่าอะไรใส่อะไรเงี้ยโอเคพี่ไม่บอกว่าว่ามันจะไม่มีเออแต่ว่าจริงๆแล้วว่าหนูต้องดูแล พี่คิดว่าดูแลตัวเองดูแลหัวใจตัวเองเป็นหลักดีกว่าว่ารู้สึกว่าตอนนี้มีความสุขหรือเปล่า
อืม
เออ มันเป็นเรื่องของคนสองคนเว้ยมันไม่เกี่ยวกับว่าแบบสมมตินะหนูไม่เลิกหนูยังไม่เลิกกับเขาเพราะว่าหนูหนูกลัวทัวร์ลงอะไรเงี้ยใช่ปะพี่ว่าเป็นเหตุผลที่แบบไม่เก๋
อืม
เออแต่ว่าถ้าเลิกกับเขาแล้วบอกเขาตรงๆว่าเนี่ยมันเราเข้ากันไม่ได้นะอะไรกันไม่ได้นะอะไรเงี้ยที่เหลือก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ถือว่าตอนนี้เราเรามองความสุขกับของเขาเป็นหลักมากกว่าว่ามันไปกันได้หรือเปล่าอืม
อืม
เป็นน้ำตาเหรอ
แอบแอบ
เมื่อความรู้สึกตรงนี้มันตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างกับเขาอะ
คือหนูยังรักแล้วก็เป็นห่วงเขา
อือฮึ
แต่หนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่อยากกลับไป moment ที่ทะเลาะกันและซีนใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันมันผ่านการปรับความเข้าใจกันมาหลายรอบยัง
เป็นร้อยร้อยล้านล้าน
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องทะเลาะกันแล้ว แกร็บขนของอะนะ
แรกๆนะหนูไปไปบ้านเขาก็หนูจะเป็นคนนั่งกลับ
อือฮึ
จนเรารู้สึกว่าอันตรายนะเนี่ยดึกๆนั่งแกร็บกลับ
หมายถึงว่าไงตอนแรกหนูอยู่บ้านเขา
ใช่คือไม่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะหมายถึงว่าหนูก็มีบ้านหนูเนาะเขาก็อยู่บ้านเขาแต่แบบมันก็จะมีวันหยุดเราไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็มีซีนใหญ่ที่นั่น
มีซีนใหญ่ที่นั่น
หนูก็ต้องนั่งแกร็บกลับ
ใช่ แล้วเขามาบ้านหนูเขาก็ต้องนั่งแก๊ปกลับหนูก็เลยแบบไม่ได้อยากให้ใครต้องนั่งแก๊ปกันแล้ว
มันแค่คุยกันตรงนั้นก็ได้เออ
ใช่มันปรับกันตรงนั้นก็ได้แต่หนูก็ไม่ได้โทษว่าเขาไม่ดีแล้วก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองดี
อือฮึ
คือมันอาจจะเป็นเรื่องที่คนสองคนมันคลิกกันไม่ได้สักทีอะแต่เรื่องดีๆของอาไทยคือเขารักเพชรมากๆรักมากเลยอะ
พี่เชื่อ อืมอืม
ดูแลแบบโอ้โห
ก็ด้วยความรักมากแหละเขาแสดงออกออกมาแบบนี้
โคตรดี อืม
เออซึ่งเป็นแบบที่ มันอาจจะไม่อย่างที่หนูบอกเลยมันเป็นแบบที่แบบไม่ไม่ได้คลิกกัน
ไม่คลิกกัน
อืม
อืม
แล้วสคริปต์ที่เตรียมมาคุยเรื่องหวานๆก็คือหายไปแล้ว
และนี่ออนไหม
ออนอยู่แล้วช็อกโกแลตสุดๆสุด
ออน ช็อกโกแลตแต่ก็ไม่มีใครรู้อนาคต
อาจจะปรับตัวปรับคุยกันได้
อืมถ้าปรับได้ก็ดีแต่ถ้าปรับไม่ได้ก็คงจะต้องจบลงด้วยดีเหมือนกัน
อือฮึ อือฮึอือฮึ
คือทุกอย่างมันต้องเป็นเรื่องราวที่ดีอะทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมออะ
เออแล้วถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับตัวเองดีสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็เลยดีเสมอ
อืม
เออ
คือหนูจะบอกช่วงที่เลิกหนู happy มากอะ
อือฮึ
แบบ
happy มาก
จริงๆมันควรจะเศร้าใช่ปะ
โอเคมันยังเป็นเป็นความรู้สึกไงบ้าง happy มากของเรา
คือหนูได้ไปเที่ยวบรรทัดทองหนูไม่เคยไปเลย
อือฮึ
แล้วหนูได้กินแบบอะไรอร่อยอร่อยซึ่งหนูนึกถึงเขานะหนูอยากพาเขามามากอะไรเงี้ยแต่รู้ว่าเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบอะไรร้อนๆอะไรเงี้ยแต่หนู happy หนูได้ใช้ชีวิตได้ไป เต้นได้ไปเรียนได้ไปอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยซึ่ง ตัวเขาเขาก็รู้เขาก็บอกว่าเออเขาก็แอบคิดว่าที่ผ่านมาเขาเอาเพชรไปทำอะไรอยู่นะแต่ตอนอยู่กับอาไทเพชรก็มีความสุขมากนะแบบว่าได้ดูหนังด้วยกันได้ใช้เวลาด้วยกันอะไรเงี้ยแต่มันก็มีสิ่งที่เราอยากทำแต่ไม่ได้ทำด้วยเหมือนกัน
อือฮึ
อืมพอแบบช่วงที่ห่างกันเนี่ยหนึ่งอาทิตย์เพชรก็ทำในสิ่งที่อยากทำเออมันจอยว่ะอะไรเงี้ย
อืมต่อไปนี้มุมมองเนี่ยความรักในอนาคตของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ จริงๆไม่ได้คิดเลยอะ
ไว้ก่อนเนาะ
โล่งเลยอะไม่ไม่ได้อยาก มี หรืออะไรมัน ไม่ได้อยากมีใครขนาดนั้น
มันพูดเหมือนเราโสดแล้วนะตอนเนี้ย
ถ้าหลังจากคนนี้ไปอะ
อืม
ก็คงไม่ได้อยากมีขนาดนั้น
อืมอืม
ถ้ามีก็ได้แต่ไม่ได้เรียกร้องหรือโหยหาที่จะมีเพราะว่าเรา happy กับตัวเราเองแล้วเราสามารถดูแลตัวเองได้เรา พาตัวเองไปกินอะไรอร่อยอร่อยได้อะไรเงี้ยเราซื้อของให้ตัวเองได้คือเราเสิร์ฟตัวเองได้ทุกอย่าง
อืมอืมอืม เออถูกต้องก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นผู้ชายมันก็เลยเป็นแค่
อื ม
มีก็ได้ไม่มีก็ได้
อืม
มีก็ดีดีกว่า
มีก็ด
มีก็ดีกับความสัมพันธ์ตอนนี้ในอนาคตเรากลัวไหมว่าในอนาคตมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่า
ี กลัวไหมอ่ะมันกลัวแม่
กลัวว่า
มัน มันกลัวแค่ว่าเราจะเจอใครที่แบบรักเราได้ได้เท่าเขาไหมอะไรเงี้ย คนสองคนเลิกกันมันไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาวหรือเรื่อง
ใช่
อะไรเสมอไป
ใช่
บางทีมันรักกันมากแต่มันเข้ากันไม่ได้สักทีมันก็มี
มี
อืมถ้ากลัวก็คือกลัวว่าจะ ว่าจะจะหาใครไม่ได้ดีเท่าเขาแล้วก็
จะหา
เป็นห่วงเขา
อือฮึ
อืม
คือตอนเนี้ยพี่ก็รู้สึกว่าอาไทยเป็นคนดีเป็นคนที่หนูรักเป็นคนดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นใน
ดีดีมาก
timing ที่มันยังไม่ใช่ไง
อืม
อืมประมาณนั้นที่พูดไปก่อนอาจจะเป็นหมาก็ได้เพราะว่าเทป on ปุ๊บอาจจะดีกันแล้วก็ได้
ก็อาจจะเป็น
เออก็อาจจะเป็นแต่พูดไปก่อนเออพูดไปก่อนแล้วที่หนูพูดว่าหลังคนนี้หนูคงจะไม่มีหนูคงจะไม่ได้คิดเรื่องความรักแล้วแหละ ระหว่างทางมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ทำให้หนูรู้สึกว่า หนูไม่มีก็ได้
การรักตัวเองมากๆของหนูแหละ
ก็ดีนะ
มันเลยรู้สึกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยคือถ้ามีแล้วมันไม่ได้ทำให้เรา happy ขณะที่เราดูแลตัวเองได้
อืม
ก็ไม่มีก็ได้
อืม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 
เออแต่ถ้ามีแล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมันทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นเขารักเรามากอะไรเงี้ย อันนั้นมีได้
อืม
เออ
แต่ถ้ามีแล้วมันทำให้ความสุขตรงนี้ของเราลดลง หายไป
ก็อยู่คนเดียวได้ happy happy ดี
อยู่คนเดียวดีกว่า happy กว่า
ใช่
เนาะ ฝนตกเลยอะ
มาเออ
เรื่องมันเศร้าเกินเหรอวะ
พูดเรื่องความรักไม่ได้เลยเหรอ
เรื่องมันเศร้าเกินไปขนาดที่อากาศเปลี่ยนเหรอถ้าท่านผู้ชมดูแต่แรกนะคะมันจะมีช่วงแดดออก แล้วอยู่ดีก็เป็นแบบเนี้ยตอนที่เยนน้ำเพชรพูดเรื่องความรักอะคือจริงๆตอนแรกพี่กะจะแบบคุยเรื่อง Drama ใช่ป่ะลำวกกลับไปเรื่องความรักให้มันชุ่มฉ่ำหัวใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
จอย ก็จอย
แต่ จอยแบบไหนอะจอยแบบใดอะเออก็มันมาอย่างนี้เลยแล้วก็แล้วก็ช็อกโกแลตตรงนั้นเลย
เออ
ก็อย่างที่พี่บอกเลย ในส่วนของเรื่อง Drama ก็คือว่าก็เก่งนะที่ผ่านมาได้แล้วก็พยายามฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองให้กลับมาเป็นน้ำเพชรคนเดิมเออพี่เชื่อว่ามันก็อยู่ข้างในนี้แหละเออมันมันตอนนี้มันแค่แบบ
ครับ
กลัวๆนิดหน่อย
อืม
เออส่วนเรื่องความรักก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต อืม timing ที่เหมาะสมอะเนาะ
อืม
เออตอนนี้อ่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ ตอนนั้นมันอาจจะใช่ก็ได้อันนี้แล้วแต่ว่าหนูก็ลองไป <laughs> ตัดสินใจดูทำไมเรื่องมันเศร้าจังวะอีดอก
มันเป็นเรื่องที่หนูแบบคิดหนักที่สุดเลยความรักในชีวิตเนี่ย
คนดีมันก็บางทีมันก็ไม่ใช่คนที่ใช่ไง
อืม
เออในตอนนี้อนาคตอาจจะใช่ก็ได้ขอบคุณน้ำเพชรนะคะที่มา <laughs> ตีแผ่
ปลดทุกข์
ตีแผ่ปลดทุกข์
พี่แม่
ตีแผ่ปลดทุกข์ในลุคแม่ชีวันนี้ ดอกเอ้ย
เลิศนะ
ขอบคุณที่ติดตามความสัมพันธ์หนึ่งศูนย์หนึ่งเทปน้ำเพชรนะคะใครดูใน
ค่ะแม่
YouTube ฝากกด Subscribe ดูใน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาตีแผ่กัน
ค่ะแม่
เลส ซอค่ะโถเอ้ยดอกชีวิต
Let's talk guy